ก็ดีบ้า
もしもしสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในเกม <laughs> เกมมาโดกะอะไรสักอย่างนะกิบอ่านชื่อไม่ออกด้วยสิมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะคะ ก็เกมนี้เป็นเกมแนวหลบกระสุนนะคะ แล้วเราก็ยิงตอบโต้คล้ายๆแบบพวก ยานอวกาศที่ยิงฝ่ายตรงข้ามที่บุกมาแล้วเราก็เอียงตัวหลบนั่นเองนะคะ แต่ว่าเกมนี้มันเป็น ในร่างของพระแม่มาโดกะนั่นเองนะคะกิฟก็มาแล้วมาลองเล่นกันดีกว่า ก็สามารถเลือกตัวละครได้5ตัวนะ ซึ่งกิฟก็เลือกมาโดกะเนาะโอเคนะคะแน่ แล้วก็สามารถเลือก บอสนะคะ ที่เราจะต่อกรได้5บอสนั่นเอง แต่เรามาเริ่มบอสแรกก่อนดีกว่าเนาะโอเค เอาล่ะ แล้วก็ยิงเลยรัวๆค่ะ ยิงให้บอสตายนะคะ แล้วก็เนี่ยมันจะมีมีท่าโจมตีซึ่งเป็นท่าโจมตีที่ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่หรอก นี่แล้วแค่หลบง่ายๆนะบอสตัวนี้นะคะ บอสนี้ก็จะไม่ยอมตายเด็ดขาดเลยค่ะ แน่เราจะไม่ยอมโดน นี่เป็นบอสเริ่มแรกเขาจะให้เราฝึกซ้อมฝีมือก่อนนั่นเองนะคะ นี่ ไม่โดนเลยสักดอกเป็นไงล่ะ โอ๊ย เดี๋ยวโอเคนะคะ เรามาเริ่มกันต่อเลยใช้มาโดกะอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะป่ะเราคราวนี้เราไปชาลอตบ้าง ชาลอตจะเริ่มโหดมานะคะ เธอจะมีท่า โจมตี พิเศษ ตอนนี้เธอมี นอกจากเธอจะมี เราห้ามโดนยาด้วยมั้งเนี่ยถ้ากิบ คัด ถ้าโดนยาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ เธอเป็นบอสที่โหด พอสมควรเลยนะคะ เฮ้ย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 เสียว คือเกมนี้กิบไม่ได้ดู บอสแล้วนะว่ากิบยิงโดนไม่โดนนะคะกิบดูแต่ว่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้า โอ๊ยอ้า อีกทีเดียวเหรอ โอ๊ยเราหลบ เป็นบอสที่แบบ นะ ไม่รู้จะ ยังไงเลยเดี๋ยวกิบลองเอามามิก็ได้ มาลองดูสู้กับชาลอตดูสิ อะจะ อะฮะ อะจะฮะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมทีเดียวตายล่ะ ทำไมทีเดียวตายล่ะ เดี๋ยวขออีกรอบสิทำไมอะเดี๋ยว เอาละไม่คุณมามิพลังน้อยจังเลยคะ เดี๋ยวคุณมามิโดนทีเดียวตายนี่ไม่ใช่เรื่อง อุ๊ย เนี่ยเอ๊ะ แล้วทำไมมาโดกะโดนทีเดียวไม่ตายล่ะงั้นเราเล่นมาโดกะดีกว่านะคะ <laughs> กิฟสู้ได้แค่บอสตัวแรกอะบอสตัวอื่นค่อนข้างโหดเฮ้ยเดี๋ยว ข้างๆโซเจมเรามีแค่ หนึ่งอันเองเหรอไอ้กิฟซีดอะกิฟซีที่เติมพลังเวททำไมเรามีแค่หนึ่งเองอะ แล้วอย่างเงี้ยเราจะสู้ยังไง เดี๋ยวนะคือแบบอาจจะ อ๋อ เพราะมาโดกะ อุ๊ย มาโดกะมีพลังที่สามารถ แตกสลายได้หลายรอบนั่นเองเพราะมีพลังเยอะที่สุดใช่ไหม โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว ยิงมั่วนะคะแต่ดีนะธนูของมาโดกะนี่จับพิกัด ได้นะคะ ก็เลย สบายจังเลย อ้อ เหลืออีก2 ครั้งกับอีก เอ้ย อาจจะ กิ๊บไปสู้ชาลอตแล้วกิ๊บไปที่อื่นดีกว่า <laughs> สู้กับเคียวโกะเอ้ยเซยากะก็ได้มา ห้ามโดนนะโดนทีเดียวตายนะเนี่ย โอ้โห แต่ถ้าเราโดนเม็ดนี่โดนได้หลายทีนะคะถึงจะตาย เป็นเหมือนผลึกของโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผลึกการโจมตีนะคะ โอ๊ย อย่าอุ๊ยอุ๊ย โถ่ ซึ่งโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวเรามองไม่เห็น โอ๊ยโอ๊ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อ่ะ อ๋อชนะแล้วใช่ไหม แต่บอสชาลอตนี่โหดอะคือแบบเม็ดยาที่มันตกลงมาเนี่ยโดนเรานี่แบบ โอ้ตาย โอเคต่อไปก็วันฟุก ไม่ใช่แฮะอันนี้ก่อนก็ได้มา แต่บอสชาลอตกิฟเคลียร์ไม่ได้อะ แต่ว่าจริงๆถ้าตั้งใจอาจจะได้ก็ได้นะคะแต่ว่ากิฟขอเล่นให้ดูคร่าวๆอ้อ อะไรอะ โดนเก้าอี้ก็ตายเหรออะไรวะเฮ้ยอย่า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  อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ๊ยอีกนิดเดียวอ้าฮ่าฮ่า โอ้ยบอสตัวนี้ชิลค่ะ ต่อไปเนี่ยคือบอสสุดหิน เรานะคะ <laughs> วันฟูไนท์ค่ำคืนแห่งแม่มดนะคะ โอเค โอเค ดูตอนแรกเธอจะดูเหมือนว่าเธอเป็นบอสที่อะไรของเธอนะยิงโดนฉันไหมเนี่ยฮะ แต่ว่าไอ้ เดี๋ยว เธอไม่ได้เลือดแค่ อุ๊ย เธอไม่ได้เลือดแค่นี้ค่ะ สิ่งที่โหดก็คือนี่ เธอมีหลายเลือดนั่นเอง นี่ใครเล่นได้ก็ลองเล่นมาให้กิ๊บดูหน่อยเถอะนะคะ เดี๋ยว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 หลบตึกไปด้วยหลบลูกกระสุนศูนย์กลมๆไปด้วยมันอย่างนั้นมันน่าจะมีฮิวสักหน่อยนะ เหมือนมันก็น่าจะมีฮิวสักหน่อยนะคะแต่แบบโอ้ my god อย่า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  แต่กิ๊บว่านะถึงแม้เลือดจะหมดหลอดที่สองนี้นะกิ๊บก็บอสมันก็น่าจะยังไม่ตาย หรือเปล่านะกิ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ <laughs> เกมนี้ก็เล่นให้สั้นให้ดูสั้นๆอย่างนี้นะคะก็น้องๆก็มาลองเลือกตัวละครอื่นกันดูได้นะคะแล้วก็เลือกด่านอะไรเงี้ยค่ะลองเลือกดูได้นะแต่ชลอตกับ วันโฟไนท์อ่ะ <laughs> โอเคนะคะก็ลองมาเล่นดูกันเองแล้วกันนะก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะส่วน ลิงก์เกมนี้นะกิ๊บใส่ไว้ใต้คลิปนี้นั่นเองนะคะส่วนข้างๆนะคะจะมีมินิเกมอื่นๆนะคะซึ่งเป็นมินิเกมที่ กิ๊บเอามา cast แล้ว คงไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเกมสั้นๆมากๆมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะคะอันนี้อย่างน้อยมันก็มีให้เลือกตัวละครให้มีสู้อะไรเงี้ยมันก็เลยเอามา cast ได้โอเคอยู่นะคะ ข้างๆก็ใครสนใจอยากจะเล่นเกมอื่นๆก็มีทั้ง ไซยากะเก็บ น้ำตาหลบน้ำตาไม่ให้โดนกิฟไอโดโซเจมของไซยากะแล้วก็มีทั้งคุณมามิ ยิงชาลอตนะคะแล้วก็มีคิวเบสอนพิมพ์ภาษา <laughs> แล้วก็มีโฮมุระกระโดดหนีชาลอตนะคะก็มีหลายๆมินิเกมมาเนอะลองมาเล่นกันได้ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
ずっとあの場所で待ってるから空っぽな世界の中全て壊れちゃってもねえねえ。